สวัสดีครับ สายๆ ครับ ตัดใบยางอินเดีย ไปจัดงานนะครับ ใบสวยๆ ครับ ยางอินเดีย อันนี้เขาเรียกว่าอินเดียแดง มีอินเดียแดง อินเดียด่างนะครับเนาะ เอาไปจัดพวงหรีดครับ ในงานฌาปนกิจนะครับ งานศพนี่แหละเฮานะครับ ใส่นิยมไปจัดพวงหรีดครับ ใบยางอินเดียนี่ครับ ใบสวยๆ เลยครับ งามๆ เป็นพืชอยู่ในตระกูลไม้ตัดใบครับ แต่ว่าอินเดียด่างนี่บ่ได้ตัดใบ <laughs> นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ แต่อินเดียแดง อินเดียเขียว เขาจะใส่เป็นไม้ตัดใบนะครับ ไปจัดในงานพวงหรีด งานศพเนาะ อย่างอื่นบ่ค่อยนิยมนะครับ จะใส่ บ่คือใบเล็บคุดผักชีใบพุดนะครับ ถ้าเล็บคุดผักชีใบพุดนี่จัดได้ทุกงานครับ <laughs> แต่ใบยางอินเดียนี่จัดได้งานเดียว คือพวงหรีดอย่างเดียวเลยนะครับ หลายๆ อย่าง นี่นะครับ ปลูกง่ายครับ ขยายพันธุ์ก็โดยการตอนกิ่งครับ ตอนกิ่งหรือว่าเสียบกิ่งชำได้นะครับเนาะ ตัดธรรมดานี่ครับ ไปเสียบเอามันก็ติดนะครับ หรือว่ามาตอนกิ่งเอาขุยบักพร้าวนะครับ ผมว่าสิตอนขยายพันธุ์ บ่ทันได้มาตอนให้เบิ่งจักเทื่อ <laughs> เดี๋ยวมีเวลาสิได้มาตอนให้เบิ่งอยู่ครับ สำหรับยางอินเดีย เอานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ